ผ่านประสบการณ์มามากมายนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะในฐานะที่เราจังหวัดสุรินทร์ทุกๆคนเป็นเจ้าภาพ
เป็นการปรับปรุงแล้วก็พัฒนารูปแบบนะครับแทนที่เราจะไปแถลงข่าวในโรงแรมเราก็มา แถลงข่าวในสถานที่จริงนะครับเพื่อให้เกิดความ ตื่นเต้นความ อยากดูอยากชมนะครับความอลังการของงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์สำหรับความเป็นมาของงานช้างสุรินทร์ของเรานะครับผมก็ขอสรุปความเป็นมาสักนิดหนึ่งนะครับงาน
กัน และก็ถือว่าเป็นช้างเป็นสัตว์ประจำจังหวัดสุรินทร์และคณะรัฐมนตรีมีมติให้ดำเนินการจัดงานช้างสุรินทร์ ดังคำขวัญที่ว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวย ท่านจะพบกับช้างจำนวนมหาศาลพบกับฉากที่ตื่นตาตื่นใจและดูความสามารถของช้างที่มีความผูกพันกับมนุษย์เรา
Each performance will show you the importance and worthiness of elephants for Thailand. This year, the Elephant Roundup will take place on the fifteenth and sixteenth.
มาโอ้โหน่ารักมากอ๋อยกแรกผ่านไปแล้วครับ ปรบมือให้ช้างเลยครับ นี่เห็นไหมฉันยกล้อเลยเนี่ยยกสองขากันเลยเนี่ยปรบมือนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้ฉันขอพิงก่อนนะโอ้น่ารักมากโอ้ปากปากต่อปากจุ๊บกันอีกแล้วเนี่ย โอ้น่ารักจริงๆครับโอ้นี่ครับ ว่ากันไม่ว่ากันสนับสนุนมากๆกันแล้วกัน ห้าแสน ธนาคารออมสินเขตสุรินทร์เชิญครับต่อไปบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัดสาขาสุรินทร์ครับ
นักเรียนนักศึกษาทุกฝ่ายที่ได้ ช่วยกันเสียสละโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทำให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์นะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ท่าน
สาม สอง หนึ่ง ปุ้ม
และขณะนี้นะคะพิธีเปิดสำหรับ การแถลงข่าวและงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ปลอดเล่านะคะ
โอ้ครับสวยงามมากครับฉากแห่งความสวยงามความตระการตาของพี่น้อง
ก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ